เฮ็ดจั่งใดน่ะ แมวเฮ็ดส้มติน่ะ
ตัวได้มาค่ำๆ หัวก็ขัวเจ็ดเดี๋ยวนี้ แล้วเดี๋ยวนี้แม่พี่น้อง
เดี๋ยวนี้แม่
<laughs> ไปก็ไปค่ำโพด ขัวเจ็ดแล้วเดี๋ยวนี้สิเฮ็ดจั่งใดกิน
เฮ็ดส้มมันเนาะ
เฮ็ดส้มซะแล้ว
ดูพี่น้องก่อน หว่านแหเอาหั่นน่ะ ไปหว่านแหครับ รถ รถ โอ้ กดปลาดัง
นี่แหละมันอยู่ดังก็ตัวใหญ่แท้ ไม่
เอ๊ะ อู้ ว่ะ โอ้ โอ้
ว่ะ บ่คิดว่าสิบาปไหม ปลานิลใหญ่
ดูพี่น้อง
นั่งกับผู้นั่ง ไปโอ่ง ไปใส่โอ่งไว้ ไปใส่มาเดี๋ยวนี้ โอ่งพลอย เป็นดงเด้งดงเด้งอยู่ <laughs> เดี๋ยว
ยกขึ้นให้เพิ่นเบิ่งดูนั่นน่ะ ยังอยู่ในกระวิงน่ะ ยกขึ้นเบิ่งดู ว่า ยก โอ้
คือเศร้าได้
บ่ หมู่บ่ทันเซาแหม ยกขึ้นมาเบิ่งดูพ่อ โอ้ หลายต้นแหม โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่พ่อ
งามเลย ถือฮอดปลาขาว